สวัสดีนักเรียนโรงเรียนวัดประชาระบือธรรมที่น่ารักของเหล่าซือทุกคนนะครับ ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานะครับ เหล่าซือเนี่ยได้มีบทเรียนวิชาภาษาจีนนะครับ ให้เด็กๆได้เรียนกันไปแล้วทั้งหมด 1 เทอมด้วยกันนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของเทอมนี้เทอมที่ 2 แล้วนะครับ เหล่าซือก็ยังสอนเด็กๆนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์อยู่เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Chinese for Daily หรือว่าภาษาจีนในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเนี่ยจะมาเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ สำหรับ Chinese for Daily ในสัปดาห์นี้นะครับ เหล่าซือจะสอนเด็กๆนะครับ เกี่ยวกับประโยคเรื่องของเวลานะครับ เราสามารถใช้ประโยคในเรื่องของเวลาเนี่ยใช้พูดคุยกับคนจีนได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างไรได้บ้าง ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเนี่ยเรียนรู้คำทักทายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าช่างห่าวหรือว่าหว่านช่างห่าวนะครับ รอบนี้เราจะใช้คำศัพท์พวกนั้นนะครับ มาเป็นบทเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเหล่าซือนะครับ จะสอนรูปแบบประโยคนี้ให้เด็กๆนะครับ ไปฝึกพูดฝึกอ่าน กันนะครับ และลองใช้จริงในชีวิตประจำวันกับคำนี้ครับ现在几点现在几点现在几点นะครับ แปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแยกคำศัพท์กัน คำแรกนะครับ现在现在现在แปลว่า ตอนนี้นะครับ ต่อไป几点几点几点นะครับ แปลว่ากี่โมงนะครับ มาจากคำว่าจี่ที่แปลว่ากี่ แล้วคำว่าเตียนที่แปลว่าโมงนั่นเอง เมื่อรวมประโยคกันแล้วนะครับเซียนจ้ายจีเตียน ก็จะแปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ เมื่อเราได้รูปแบบประโยคนี้แล้วนะครับ ใช้สำหรับการถามเวลาเป็นภาษาจีนนะครับ เราก็ย้อนกลับมาดูในเรื่องของช่วงเวลาที่เราเคยเรียนกันมานะครับ ช่วงเวลาหลักๆของคนจีนที่เขานิยมกันนะครับ ก็จะมีเท่ากันทั้งหมด 4 ช่วงเวลานะครับ 4 ช่วงเวลานั้นก็จะมี เจ้าช่าง เจ้าช่าง คือตอนเช้านะครับ ต่อไปครับจงอู่ จงอู่ จงอู่คือตอนเที่ยงนะครับ ต่อไปครับเซี่ยอู่ เซี่ยอู่ เซี่ยอู่ก็คือตอนบ่ายนั่นเอง แล้วอันสุดท้ายครับ หว่านช่าง หว่านช่าง หว่านช่างก็คือ ตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำนั่นเองนะครับ เมื่อเราแบ่งช่วงเวลาได้แล้วทั้งหมด 4 ช่วงเวลาที่คนจีนเขานิยมใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประโยคทั้ง 4 รูปแบบนี้จะใช้ในส่วนไหนได้บ้าง และมีความสัมพันธ์กันได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะใช้ประโยคทั้ง 4 รูปประโยคนี้นะครับ ให้เราเนี่ยกลับมาทบทวนในเรื่องของเวลาภาษาจีนกันก่อนนะครับ เข็มนาฬิกาเนี่ยจะมีตั้งแต่เลข 1 ถึง 12 ใช่ไหมครับ คนจีนเนี่ยเวลานับเวลานะครับ เขาจะไม่มี 13 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะครับ เขาจะใช้แค่ 1 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าใน 1 วันเราจะมีทั้งหมด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่เราจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะทำให้คนจีนเนี่ยเข้าใจเราว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราจะพูดว่าตอนนี้ 6 โมงแล้ว มันคือ 6 โมงเช้าหรือ 6 โมงเย็นกันแน่นะ ดังนั้นนะครับ เราถึงต้องมีช่วงเวลาทั้ง 4 ช่วงนี้ ที่เหล่าซือยกตัวอย่างมาในขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อให้เรากำหนดเวลาในภาษาจีนได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเหล่าซือจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันได้เลยครับ
现在几点？现在几点？
สำหรับประโยคเมื่อสักครู่นี้นะครับเซียนใจ จีเตี่ยนนะครับ ก็แปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วเหมือนตัวอย่างที่เหล่าซือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ถ้าเรานะครับจะบอกว่าตอนนี้8โมงแล้วนะครับ เราจะต้องพูดอย่างไรได้บ้าง อย่างแรกเลยเด็กๆที่ต้องจำนะครับ ตัวเลข1ถึง12สำคัญมากๆ ถ้าเรายังไม่สามารถจดจำตัวเลขภาษาจีนเลข1ถึง12ได้ จะทำให้เรานะครับ อ่านหรือว่าท่องตัวเลขหรือว่าในเรื่องของเวลาเนี่ยได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนเรื่องของเวลาให้เด็กๆนะครับ จดจำในเรื่องของตัวเลขภาษาจีนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราจะพูดว่าตอนนี้8โมงเช้า แล้วก็ตอนนี้2ทุ่ม เราจะมีวิธีการพูดได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ
现在8点现在8点
ไปมาดูในช่วงของเวลา2ทุ่มกันนะครับ
现在晚上8点。
ดูตัวอย่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีทั้งหมด 2 ช่วงเวลาถูกต้องไหมครับเด็กๆ ในประโยคแรกเซียนจ้ายปาเตียนก็คือตอนนี้ 8 โมงนั่นเองนะครับปาเตียนก็คือ 8 โมง ส่วนอีกหนึ่งประโยคนะครับเซียนจ้ายหวานช่างปาเตียนนะครับแปลว่าตอนนี้เนี่ย8 โมงในช่วงของตอนเย็น ซึ่งก็หมายความว่าเข็มสั้นที่อยู่ในเลข 8 ตอนกลางคืนก็คือ 2 ทุ่มนั่นเองนะครับ อย่างที่เหล่าซือบอกเด็กๆไปนะครับ ว่าคนจีนเนี่ยเขาจะไม่มี 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนะครับ เขาจะมีแค่一二三四五六七八九十十一แล้วก็十二เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งช่วงเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่จะทำให้คนจีนเนี่ยเข้าใจว่าเรากำลังจะสื่อสารอะไรกับเขาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องมีช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นเจ้าช่างจงอู่เซี่ยอู่แล้วก็หวานช่างเข้ามา เพื่อกำหนดช่วงเวลาณตอนนั้นนั่นเองนะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าทำไมเหล่าซือถึงไม่พูดเจ้าช่างปาเตียนนะครับ เพราะคนจีนนะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้กำหนดช่วงเวลา แล้วเราอยู่ๆเราพูดไปเลยว่าเซียนจ้ายปาเตียน คนจีนจะเข้าใจทันทีว่าช่วงเวลานั้นมันคือตอนเช้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะพูดให้ตรงหลักแล้วก็ถูกประโยคที่สุดนะครับ ก็ควรจะบอกช่วงเวลาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย ถ้าวันหนึ่งนะครับ มีคนจีนมาพูดกับเราว่า วันนี้เราจะไปเจอกันตอนกี่โมงดีนะครับ ถ้าเราพูดสั้นๆว่าปาเตียนนะครับ คนจีนเนี่ยเขาจะเข้าใจอยู่แล้วว่ามันคือ8 โมงเช้าแน่ๆ แต่บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเราทั้งหมดนะครับ เขาก็จะถามเรากลับมาว่า什么八点什么八点นะครับ หรือแปลว่า8โมงไหนล่ะ8โมงเช้าหรือว่า2ทุ่มกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดช่วงเวลานะครับ ในการบอกเวลาของภาษาจีน จะทำให้คนจีนนะครับ เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเลยว่า อ๋อ ถ้าเราพูดว่าหวานช่างปาเตียนปุ๊บ เขาก็จะรู้ทันทีว่านั่นคือช่วงเวลา2ทุ่มนั่นเองนะครับเหล่าซือก็จะฝากให้เด็กๆนะครับ ฝึกการพูดนะครับ ฝึกรูปแบบประโยคนะครับ เกี่ยวกับเวลานะ จะได้คล่องยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้ภาษาจีนได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เก่งยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการเรียน Chinese for Daily วันนี้นะครับ เหล่าซือก็อยากจะให้เด็กๆนะ จดจำในเรื่องของ 4 ประโยคเหมือนที่เหล่าซือได้บอกไปข้างต้นนะครับ ก็คือเจ้าช่าง จงอู่ เซี่ยอู่ แล้วก็ หว่านซ่างนะครับ อยากให้เด็กๆนะครับ ฝึกฝนแล้วก็แยกช่วงเวลาให้ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมการเรียนในเรื่องของเวลานะครับ มันจะมีเรื่องของตัวเลขเข้ามา อยากให้เด็กๆนะครับ ฝึกฝนตัวเลขให้ได้เยอะๆนะครับ ก็จะได้ทำให้เราเนี่ยเรียนภาษาจีนได้ง่ายแล้วก็ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ EP หน้านั้นเดี๋ยวเหล่าซือจะนำเรื่องภาษาจีนอะไรมาสอนเด็กๆนั้นให้เด็กๆทุกคนนะครับ ติดตามเหล่าซือกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ในห้องของเหล่าซือนะครับ เพื่อเรียนรู้บทเรียนเก่าๆที่ผ่านมาพร้อมเพลงที่เหล่าซือลงให้เด็กๆได้ดูนะครับ เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันกับ Chinese for Daily ครับสำหรับสัปดาห์นี้เหล่าซือต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ ใจเจียนบ๊ายบาย